เมืองราชบุรีสีแห่งเมืองเลื่องลือกันไกล
ธกส.สาขาจอมบึง
ตลาดน้ำดำเนินของไทยเกรียงไกรไปทั่วโลกา
ในสังกัด สำนักงาน ธกส. จังหวัดราชบุรี บริหารงานโดย นายชิดพลคงทอง
อีกทั้ง
ผู้จัดการสาขาจอมบึง มีพนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน และลูกจ้างรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ธกส.สาขาจอมบึง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี มีระบบการขนส่งสาธารณะเข้าถึงธนาคารได้ง่าย ลูกค้าของธนาคารส่วนใหญ่จะใช้รถส่วนตัวในการเดินทางมาใช้บริการ ซึ่งธกส.สาขาจอมบึงได้จัดสถานที่จอดรถไว้อย่างเพียงพอสะดวกและปลอดภัย ธกส.สาขาจอมบึง เปิดให้บริการทางการเงินทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและเปิดให้บริการทางด้านสินเชื่อ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่หยุดพักเที่ยง ลูกค้าสามารถติดต่อสื่อสารกับพนักงานได้ตลอดเวลา เนื่องจากธนาคารแจ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานของพนักงานทุกคน และลูกค้ายังสามารถติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หัวหน้ากลุ่มลูกค้าในแต่ละตำบล ธนาคารได้จัดทำป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการ ติดตั้งในจุดที่สังเกตง่าย มีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ให้เข้าถึงบริการได้สะดวก โดยให้บริการบริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร และจัดให้มีพื้นที่อำนวยความสะดวก ได้แก่ พื้นที่สำหรับจอดรถ ทางลาดสำหรับรถเข็น พื้นที่พักคอย ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือทั้งในห้องน้ำและบริเวณประตูหน้าสำนักงาน มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการ ระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ เช่น ป้ายขั้นตอนการใช้บริการ ป้ายการทำธุรกรรมฝากถอน การชำระหนี้ เป็นต้น มีขนาดพื้นที่ใช้งานที่สะดวกต่อการเอื้อมจับ และออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถบริการได้อย่างรวดเร็ว ธกส.สาขาจอมบึง ได้ติดตั้งป้ายเตือนในจุดอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น ทางต่างระดับ จุดติดตั้งสายไฟแรงสูง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้มาใช้บริการ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีพื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อนทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มี โดยมีเก้าอี้พักคอย จุดให้บริการน้ำดื่ม จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต และคอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูล รถเข็นสำหรับผู้พิการ และมุมหนังสือ พื้นที่สีเขียวสำหรับการพักผ่อน ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบคิว เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ด้วยเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติ ซึ่งจะมีพนักงานประจำเครื่องกดบัตรคิว และจ่ายคิวให้กับลูกค้าที่ทำธุรกรรมกับธนาคาร มีจุดแลกรับในการอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้านหน้าสาขาเพื่อคัดกรองผู้มารับบริการ โดยมีพนักงานให้คำแนะนำการให้บริการ การกรอกเอกสารต่างๆ เพื่อลดระยะเวลาในการรอคอยของลูกค้า มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ธกส.สาขาจอมบึง ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธนาคารนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาการให้บริการ เพิ่มช่องทางการให้บริการแบบออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน และขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile A-Mobile Plus และ บี เอ เอ ซี Family บัดนี้ ธกส.สาขาจอมบึง พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก เพื่อบริการประชาชนให้มีความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย ธกส.ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย
ชื่นชมชั่วนินิรันดร์
สู่สังคมที่ภาคภูมิ
เมืองราชบุรีสีแห่งเมืองเลื่องลือขจร โอ่งน้ำลวดลายมังกรย้อนเตือนชื่อเสียงคงมั่น ร้อยปีเกินกว่า